ตอนนี้เรามาทดสอบนะว่าประตูนี้จะเปิดปิดเองหรือไม่
ประตูผีสิง
ตัวนี้แล้วก็ดูห้องน้ำเถอะ
ผมบอกแล้วครับนี่มันคือประตูผีสิง
ใช่คือประตูผีสิงนั่นมันถึงเปิดปิดเองได้วะ
ปกติ
นั่นสิ
ลมไงครับโอ้แล้วก็มีผีมีชีวิตตัวนั้นเปิดประตู
แค่นั้นน่ะเปิดประตูได้อะ เลย โอ้ ตาย ตายตายตาย อย่าเพราะว่าถ่ายผมไม่ได้เปิดอะแต่พอถ่ายแล้วมันเปิดเอง ตอนนี้ก็มาดู
แล้วดูหน้าคนภาค
จิ้งจก
หน้าคนภาค
จิ้งจก
ไกลจังวะ จิ้งจกอยู่ไหนวะเนี่ย
หมูฮ่า
จิ้งจกอยู่ไกลมากครับ
ทำไม
ผมมองไม่เห็นเลยครับ
เรากลับมาดูเป้าหมายแล้วต่อไหม
เป้าหมาย ประตูผีสิง
ประตูปีศาจ
ออกมาประตูผีสิงมันเริ่มจะเปียกขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วผมต้องเลิกซูมไอ้หม้อต้มมาม่านั่นได้แล้ว
ประตูปิดเอง โอ้โห
ประตูผีสิงขอจบการ
ประตูผี
รีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับเพราะผมเจ็บคอไม่ไหวแล้ว